อาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกเปิดหลักสูตรฝึกอาชีพมากกว่า30หลักสูตรเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้วิชาชีพอย่างไม่มีข้อจํากัดการฝึกอาชีพอย่างไม่มีข้อจํากัดทั้งคนปกติหรือผู้พิการเป็นแนวทางของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกซึ่งเปิดหลักสูตรหลากหลายด้านให้ผู้ที่สนใจจากการปฏิรูปการทํางานด้านการส่งเสริมไม้มีค่าของกรมป่าไม้ในหลายมิติมีการแก้ไขมาตราเจ็ด พรบรป่าไม้พุทธศักราช2484โดยไม้ทุกชนิดที่ขึ้นอยู่ในที่ดินกรรมสิทธิ์ไม่เป็นไม้ห่วงห้ามโดยเฉพาะไม้สักไม้ยางไม้พะยูนนอกจากนี้ไม้ที่ปลูกขึ้นในที่ดินนี้ที่มีหนังสืออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในเขตประดีรูปที่ดินหรือที่ดินสปกก็ไม่เป็นไม้ห่วงห้ามสามารถตัดขายได้แต่ต้องเป็นต้นไม้ที่ปลูกขึ้นเองเท่านั้นรวมถึงการสร้างระบบก,การรับรองไม้ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการส่งออกไม้เพื่อพัฒนานเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ยี่งยิ่งขึ้นส่งผลให้ประชาชนเริ่มตื่นตัวและต้องการมีส่วนร่วมในการปลูกไม้เศรษฐกิจเพื่อให้เป็นเงินออมหรือเพื่อใช้หลักประกันทางธุรกิจสร้างรายได้ที่มั่นคงจากการประกอบอาชีพอีกทางหนึ่งโรงป่าไม้ยังได้ดําเนินการผลิตกล้าไม้ให้เพียงพองต่อความต้องการของประชาชนโดยสามารถขอรับกล้าไม้ได้2ช่องทางดัง หนึ่งติดต่อขอรับกล้าไม้ได้โดยตรงนะหน่วยงานเพาะชำกล้าไม้ใกล้บ้านสามารถค้นหาหน่วยงานได้จากเว็บไซต์หรือ QR ด้านล่างนี้ 2. ขอรับกล้าไมา้ผ่านระบบจัดจ่ายกล้าไมา้อไลน์และทำตามขั้นตอนได้ไม่ยุ่งยากตามเว็บไซต์และ QR นี้เอกสารในการขอรับกล้าไมา้ประกอบด้วย 1. บัตรประชาชนผู้ขอรับกล้าไมา้สอสำเนาเอกสารที่ดินพื้นที่ที่จะปลูก และสิ่งสุดท้ายที่จะขาดเสียไม่ได้ก็คือผาชนะที่จะมาใส่กล้าไม้กับไปปลูกนั่นเองเช่นตะกร้าถุงผ้ากระดาษระบะหรือลังกระดาษเป็นต้นเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าสามารถรับกล้าไม้ได้ตรงความต้องการทั้งชนิดและจํานวนนั้นขอให้โทรศัพท์ประสานกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ข้อชากล้าไม้ใกล้บ้านก่อนเดินทางไปรับกล้าไม้ซึ่งปริมาณการขอรับกล้าไม้แต่ละปีนั้นสามารถขอรับได้ดังนี้ ประชาชนขอรับกล้าไมายได้รายละไม่เกิน1,000ต้นต่อปีแต่หากมีโครงการปลูกที่ไม่ใช่เพื่อการาค้าและมีพื้นที่ที่ชัดเจนสามารถขอรับได้มากกว่า1,000ต้นต่อปีโดยให้ยื่นหนังสือแสดงโครงการพร้อมหลักฐานประกอบข้ขอ 2. หน่วยงานราชการรัฐวิาาสาหกิจภาคเอกชนสาธารถสถานขอรับกล้าไม้ได้หน่วยงานละไม่เกิน1 0 0 0งต้นต่อปีแต่หากมีโครงการปลูก ไม่ใช่เพื่อการขาและมีพื้นที่ที่ชัดเจนสามารถขอรับได้มากกว่า10,000ต้นต่อปีโดยให้ยืน่นหนังสือแสดงโครงการพร้อมหลักฐานประกอบแนบคำขอส,สำหรับการเลือกกล้าไม้นั้นขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ปลูกหากต้องการปลูกเพื่อเป็นไม้ท่อนหรือไม้แปรรูปจะเป็นกลุ่มไม้โตปานกลางหรือไม้โตชา้าที่มีรอบตัดฟัน15-30ถึงปีเช่นสักป์ระดูกพะยูนชิงชันยางนา ต้องมีหลักการจัดก,การที่ดีเพื่อให้ได้เนื้อไม้ที่มีคุณภาพหรือต้องการใช้เป็นไม้สับ์ก็ได้แก่ต้นสแดวเทียมจามจุรีมะฮอกกานีซึ่งจะมีรอบตัดฟัน5-10ปีและหากต้องการใช้ประโยชน์ในรูปแบบของไม้พลังงานหรือเยื่อกระดาษจะเป็นกลุ่มไม้โตเร็วรอบตัดฟันประมาณ3-5ปีเช่นกติทเทพากติน,น,นารงยูคาลิปตัสซึ่งจะใน,นปริมาณของไม้ต่อไร่เป็นสำคัญ รับกล้าไม้และนำปลูกต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วร่วมป่าไม้ขอเชิญชวนร่วมกันลงทะเบียนในกิจกรรมรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชาพิธีบรมราชาพิเศษเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ความห่วงแหนและความมุ่งมั่นที่จะช่วยกันอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ผ่านทางเว็บไซต์ https:// f o r e s t g t ต h เพื่อสื่อสารสู่100ล้านกล้าทั่วประเทศทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนสามารถรับใบป,ประกาศสนอจับวัาผู้เข้าร่วมโครงการได้ทันทีผ่านทางเว็บไซต์ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการเตรียมเอกสารและขั้นตอนในการขอรับกล้าหมายและอย่าลืมมาขอรับกล้ามากันเยอะๆนะครับเพื <S <S ่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยและโลกของเรา สนใจเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลสามารถเข้าไปอัปเดตข้อมูลได้ตามข้อความที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับบายสนับสนุนโดยสำนักงาน,นาคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจกและสังคมแห่งชาติหรือสดช